ชื่อว่าอ้าวเก็บ
ตรงนี้ฝั่งตรงข้ามมันมีแน่นอนตัวนึง
มี100% เดี๋ยวก็วิ่งมาเดี๋ยวนี้
เชียร์ลงไม่ได้เลย
เออก็ปืนหน่อยนะก็ขอปืนหน่อยเจ้า เนี่ย
นี่เจอแล้วเจอแล้วได้
เรียบร้อยแตก
อย่าเพิ่งตาย
มีตัว
เอามัน
ตรงไหนตรงไหน
เรื่องบนหลังคา อยู่ฝั่งนี้แหละอยู่ฝั่งนี้
รถนะ
เดี๋ยวขึ้นหลังคาดูให้
ขึ้นไม่ได้ว่าหลังคา
กดตัววีขึ้นมาดี
ก็กดขึ้นแล้วมันโดดขึ้นไม่ได้นี่
เอออย่าขึ้นเสียงเลยวะ
เนี่ยเออได้ละ
อืม
รถไหน
เอ้ยมันไม่เห็นพี่ป่ะ
ตรงไหน
มา
ไป
น้ำแดงน้ำแดง กล่อง
ซีมีไว้เคาะดีกว่ามั้ง
ทีนี้ โอ้โหเอเอ็ม
เล่นปืนอะไรเดี๋ยวตานี้มันตาไหนดีวะ
ไปไหนเรา
ไปไหนอ่ะ
นำทางเลยครับ
ไปไหนอยากไปไหน
ใครมัน
จะไปไหนได้
อยากไปไหน
ก็เติมมือ
เอากันว่าอยากไปไหน
ข้างหน้าป่ะ
ตรงไหนดอกปะ ใช่ปะ
หรือว่าจะเข้าหรือว่าจะขึ้นข้างบน
ไปบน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 
ข้างบนนะมี 100% ข้างบนมี100%
ใครเจอไอ้ไหนเก็บไว้ด้วยนะครับ
ฟาร์มตรงนู้น ฟา ร์มข้างบนของฟูกว่า
อะไร ตอนนี้อยากได้ไอ้ไม้
ขี่รถไปได้ปะวะ
วิ่งไปดีกว่าพี่เชื่อผม
แลนไปดีกว่าแลนแลน
ดีไม่ดีดีไม่ดีเจอที่อยู่ที่เขียนเขาไม่รู้
นะ
ยิงล่วงคารถ
เฮ้ย
เฮ้ย
เลยนะ
ใคร
ใครเปิด
เนี่ย
ขับรถอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ยิงรถยิงรถยิงรถ โอ้โหยิงรถกู
เพื่อนโดนมาด้วยเลย
มันมีคันมี
ตายสัตว์
นี่นี่
คันมีคัน
ขึ้นหลังเนินละ
เอ้ยใครเนี่ยใครเนี่ยไปเขียนมา
หลังเนินละ
ผม
เขียนมา
หลังเนินหลังเนิน
เดี๋ยวเราใกล้ตายแล้ว
ไอ้อะคนเนี้ย
แต่วันนี้ต้องทำแล้วแหละ
ไม่ใช่พี่เขียดนี่
ที่นู้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาพี่วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จสวย
เออสวยสวย
ชุบชุบเลยชุบเลยชุบได้เลย
ดึงดึง
ไม่มีได้ไหม
เดี๋ยวชูไปไกล
ดึงทีละคนไปดึงดึงคน
ดึงหน่อยไอ้เหี้ย ยิงรถแม่งแตกไอ้สัตว์แม่งโอ้
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไอ้เฟรมไม่ขึ้น
ขึ้นไหมล่ะ
ขึ้นแล้วพี่นัท
ไม่ขึ้นของพี่ไม่ขึ้นขึ้นแล้ว
ขออักได้ปะน้องศพนั้นนะ
ได้
โอ้ยเก็บของแหกน้องไปด้วยยัดเข้ วัยรุ่น โอ้โห คอมแพคลูกรัก
เอาแบกลูกลา สัตว์
โอ้โหแบบ เอื้อ
เอ้ยเอาไปเถอะแกล้งเล่นอ่ะ
นะ
อ่ะ ที่นี่ที่หนึ่ง
ใคร
100%ไม่ต้องพูด
ใครมีกระสุนพีเคบ้าง
ไม่มา
อะไร
มีอยู่
เก็บแล้ว
โคตรควายขับรถมา
ที่สามคน
แล้วก็ไม่ลง
แตกเวทโอเค หัวเราะเฉยใครวะน่ะ
ไหนวะ
โลก
ไม่เห็นลูกพีเคเลย
เออขึ้นเฮ้ยไม่ได้วะ
นี่ไอ้เคเนี่ย
ไม่เอาเขียน
ใครเก็บเอาเอเคอ่ะอุ้ยวงมา
ไหนลูกอยู่ไหน
ตกใจ
มาร์กหน่อย
เดี๋ยวเก็บไปให้ เดี๋ยวเก็บไปให้
เข้าวงตอนนี้
ไปเลยเข้าวงมาก่อน
วางเลยพี่เดี๋ยวไปเก็บ
ไม้ผลวงครับ
ตรงนี้
กระสุนมีไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงมาเนี่ย มันยิง
ไหนวะ
หลัง
อ๋อวงหน้านี่เอง เลาะเขาไป
ข้างหน้ามันจะมีคนไหมวะ
มี ไม่รู้ว่าไปยัง
หรือว่าเราจะฟาร์มนี่ก่อน
เอเคนี่มันยิงไกลๆได้ปะ
ไม่ได้ ต้องเอาปืนอื่นเคาะ ถ้าใส่เก็บเสียงมันจะถ้าใส่เก็บเสียงเอาเคาะดีกว่าแต่ถ้าชาร์จให้ถอดนะ ไม่งั้นมันเวลาใส่เก็บเสียงยิงมันเบา
เราไปฟาร์มเมืองไหนเดี๋ยวเมืองนี้เหรอ
ใช่
อ่าเฮ้ยที่เขาตายหมดแล้วพี่
ต้องใช่แล้วแหละ
เราไม่ต้องกลัวแล้ว
ใช่ อ่ะออกไปแล้ว
ไม่ตึงไม่ตึงไง ไม่ตึงเหมือนที่เราไง
เขาขาด เขาขาดพี่ไงถ้าเขาไม่ขาดพี่นะเขา ก็จะได้ที่หนึ่งยาวๆอย่างเงี้ย
โอ้แย่
ตอนนี้พี่เขาขาดพี่ไงไม่ใช่หรอก
ใช่เปล่า
ใช่แล้ว
อืมคือเฟรม
ไปในดอน
เฟรมพี่เฟรม
อะไร
ครับพี่ชาย
นัดมีน้ำปะเป๊ปซี่ปะมีโค้ก
ไม่มีอ่ะไม่มีเลย
มาดิ เรื่องที่เหลือ 99ไม่อยากทำยาวเลย
ผมมี อันนี้นี่
ส่งอะไรเยอะแยะ
ห้ามยิงนะ ใครมีเก็บเสียงยิงเลย
แล้วเอาใบเควสมาให้กูอย่างเหี้ยไม่ดรอปมีดมาให้กูแทนวะ
อยู่BR กันเหรอพี่
ใช่ครับ
อะไรเรียกนั่น
ใครใช้เก็บเสียงคอยอยู่ตอนเนี้ย
นี่ใช้อยู่
เปิดกล้องมาดิ แล้วก็นอนแบบ เปิดกล้องมาแล้วก็นอนอย่างนี้ รีบมา
ไม่ต้องมาบ้างแล้วแหละ โอ้โหอีเหี้ย
ให้ใครเล่นเอเคกลุ่ม
ผมเก็บแม็กให้หน่อย
ออกเป็นมี โอเค
ใครเอาเขามีดวะ
ใส่หูฟังแล้วนะไม่ได้ยินเลย
ค้อนค้อนค้อน
ยังไม่เจอหมวกเลยเนี่ย
ค้อนค้อน
เนี่ย
เมืองนี้มันอันตรายว่ะมันก็
ว่าคุณไปเก็บแม็กเอเคมาทำไมเนี่ย
เนี่ยทางนู้นอ่ะมี นู่นอ่ะ เดี๋ยวมันต้องมานี่แน่นอน 100% แม่งวงจบกลางแมปอีกแล้วไอ้เหี้ย
ตอนนี้ไม่สนเล่นสไนโคตรโกง
ถ้าได้สไนอ่ะโอเคเลย
ไอ
ก็ได้
ต้องหาที่อยู่ สักที่
โอ้ยมึงจะตีกูถึงอีกเหรอ โอ้โห ใครมีแบนเนตบ้าง เลือดไหล ไม่ขอแบนเนตนะครับใครอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
มีขวานด้วย
โอ้โหยากระปุกกูจะเป็นต้องใช้ปะเนี่ย
เอาเก็บไว้เก็บไว้มันปั๊มได้เยอะดีกว่า
แม็กซ์สตาร์ไหน
มีดอะ
อยู่ตรงนั้น
ใครเอา
คิดนะอยู่ตรง
ตรงนี้รีบๆเฮ้ยมี AK15
พี่ เอ๊ะดิฉุบเป็นไหนกันนะพี่
AK15 มีก็ไม่บอก ไม่เอาไม่เล่นดีกว่ากูยิงไม่แม่น
ออกไงวะเนี่ย
ออกไหนวะเนี่ย นิดเลย
เข้ามาได้ไหมออกไม่ได้วะ
ระวังตรงสะพานนะ ระวังฝั่งนี้นะ นั่นไงม
ชื่อีแน่เลยแค่สไตล์
ไหน
ไอ้ดรอปไปเอาไอ้ดรอปไป
ไปไปไปก่อนเอาไปก่อน
ทำไมเข้ามาได้ออกไม่ได้
เผื่อได้สไน
ไหน
ตอนนี้ไอ้ดรอป
ใช่เหรอ
ก็ได้ไอ้ดรอปเอ้าไอ้ดรอปโดนเก็บแล้ว
คน
อยู่ตรงไหน
ยืนเก็บไอ้ดับเป็นบอยแบนด์เลยเฮีย
ไปชาร์จแม่งเลย
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่อยากไปเลย
ทำไมอ่ะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมมันวิ่ง
อะไรเมื่อกี้ไม่ได้ยินอ่ะ
สามตัวเด้อ
เอามีสไนเหรอสไนเราก็แอบตรงนี้แอบ
ทู
ไม่สไนสไนอยู่นู่นสไนอยู่นู่น
M2 ไม่ก็ M1
อย่าแล้ว
มาคนละเตียง
จริงอีกหนึ่งแม่นกว่านี้
อย่าโผล่เยอะนะ อยู่นู่นนะ เราเข้าชาร์จเลยเหรอ ไม่วงทางเราวงทางเราเดี๋ยวมันก็มาเรากลับดีกว่า
ทางเราอะไรเราต้องวิ่งไปทางนู้น
เรากลับไปในวงดีกว่า
เรากลับไปในวงดีกว่า อ้อมทางนี้อ้อมทางนี้ อุ้ยระวังนะระวังนะใครอยู่ข้างบนระวังเด้อหัวแตกไม่รับผิดชอบนะ
มันยิงไปสองนัดแล้ว
โปรแกรมช่วยเล่น
สองสาม
น่าจะ
ของ
M200 ป่ะเสียงนี้เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ร้อยทำถูก
อาร์มทูเหรออาร์มทูมีกี่นัด5 นัด
ทำคุณห้านัดไม่ยิงไปสอง
เลย 3นัด อีก3นัด
วันวันนี้เอาวัดกับ หัวสิ่งที่แล้วล่ะน้อง
โปรแกรมช่วยเล่นนี่ใครอะพี่เด็ดเล่น
เฮ้ยมีเหรอมาเหรอ
อ่า มาพี่อยู่วาโลน
อ๋ออยู่วาโล
ผมฉายเดี่ยวก็พอแล้ว
โอเคโอเค
ฉายเดี่ยวก็
ดีไม่อยู่ห้องเราไอ้เหี้ยโปรแกรมช่วยเล่นกับไอ้อะไรนะ
เกมนี้ไม่พอ
กับไอ้เกมนี้ไม่มีโปรเออขนาดถ้าเจอ แล้ว2 เม็ดตาย
เอาเอาของมีดหน่อยเอามีดมาอันนึง
ผมยิงมันเหรอพี่ ว่าอะไรผมยิงมัน
มานี่ขนมเก็บหมดอะเพิ่มเลือดกูเก็บหมดอะ
เฮ้ย 5-5ว่ะ
เราอยู่ตรงไหนจะอยู่เขาไหน
เฮ้ย 5-2ว่ะเฮ้ยเราอยู่กลางแมปแล้ว
ผมขอไปวาร์ปได้เปล่า
เราดัก
ขอไปวาร์ปได้เปล่าจะไปโลน
เราจะอยู่ตรงนี้ไหม
มันจะเราอยู่กลางเมืองมันจะไม่โอเคเลย
นี่แยกกันอยู่ตรงนี้หนึ่งสองแล้วก็สามตรงโน้นอ่ะ ถ้าอยู่ที่เดียวกันไม่ได้
ดักในเมืองก็ได้
มันอ้อม
เดี๋ยวมันจะวิ่งอ้อมมาทางนี้เดี๋ยว ขึ้นเขา
ปีโดนผู้ชม
เฮียกระปุก
เราซุ่มอยู่ในบ้านก็ได้ มีเก็บเสียง
โอ้พี่แม่งโปรเกินไม่ใช่วาโลระยะ500 เมตรไม่ให้ผมนัดเดียว
ไหนเก็บเสียง
เอาเลยเก็บเสียงอ่ะอุ้ยต้องเล่นปืนนี้ดิ ขอเก็บเสียงอ่ะ
ฮะ
เล่นปืนเลย เอาเลยก็ได้
ไอ้ปืนอาร์ค
เอ้ยพี่ชื่อมันไม่มีอ่ะ
อ๋ออยู่นู่น
ไอ้ชื่อ
ตัวนึง
อ๋อนี่ไง แค่สตาร์พี่
ตัวนู้นมันเห็นเราแล้วเราว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
ปล่อยเปิดกล้องที่มึง
เห็นแค่ไม่นี่ กูมีโมซินนะมึงงง
อยู่ตรงนู้น 2ตัว
อยู่กลางวงเลย เลย
ใครก็ได้
เห็นละ
ถ้ามันเข้ามาใกล้นิดนึงเคาะเลยนะ เอาคนเก็บเสียงคนที่ใช้เก็บเสียงเอาเคาะ
ได้ได้
โมซินเคาะด้วยก็ได้
โมซิน
โมซินเคาะมันแรง
เย้ รอแม่งมาทีนี้ ฝั่งนู้นไม่มีนะ
มีไหม
ตรงไหนตรงไหนติ๊กดิ
ไม่มีไม่มีนะ
ข้างหลังเราอะ
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
คาดว่าไม่มีนะ
แล้วขึ้นอันนี้ขึ้นอันนี้
เฮ้ยเอ้ย
เออ
สี่นัดสี่นัดละ
นัดเดียวนัดเดียว
ขอยาปลุกแสง
นัดเดียวใครจะเป็นตัวล่อไป หรือว่าเดี๋ยวรอดูวงอีกวงหนึ่งก็ได้
ไปลงวิ่งลงวิ่งลงวิ่ง
ไหน
เฮ้ยยิงยิงเลยยิงเลย
วิ่ง
จะวิ่งลงเนินไอ้ควายเยอะ โอ้ปาไม่ถึงอีก
นู่นแล้วนู่นแล้ว
ยิงมันยิงผมติดไฟแล้วพี่
ตรงนู้นตรงนู้น
ไปไหนแล้ว
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน โอ้โหปั๊มยาไม่ติดเหี้ย รีบลงไปรีบลงไปตรงนั้นมันเคาะให้รีบลงไป ถ้าจะลงรีบลง
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนมีด ไม่เห็นมันวะ
ให้ตาย
ระวังผีระวังผี สวย
เออ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ลงมาดึงลงมาดึงลงมาดึงเคลียร์ผีแล้วดึง
ดึงเลยดึงเลยเดี๋ยว
นัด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 ไม่ได้ดึงพี่ได้นัด
ดึงตัวบนตัวบนก่อนตัวบนตัวนึง อย่าแย่งกันดิ
ขึ้นแล้วนัด
โอเคขึ้นขึ้นขึ้น
เห็นไหม
ดูคนด้วยนะ เหลืออีกตีหนึ่ง
ที่นั้นสาม
โอเคโอเค
กูอยากเก็บของอ่ะไอ้เหี้ยไม่อยากเก็บตรงนั้นอ่ะเข้าใจปะ เฮ้ย
มันเคาะมันเคาะอยู่สไนมี
มีอะไรแบ่งไหม
โอ้
อยู่นะ ระวังระวัง
โอ้ อะไรไม่งมีกี่เม็ดวะน่ะ
โอ้ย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 
โอ้โหใครเก็บยาไปเหี้ย ปั๊มยา
มานี่มาเอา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 หลังเนี้ย
วงอยู่ทางบ้านวงอยู่ทางบ้านมาอ้อมอ้อมเขามา
โอ้โหโดนละ
ดูมา
อ้อมเขามาอ้อมเขามา
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ไปด้วยเอาไป นี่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 
อ่ะเอเคมีระบบไหมเนี่ย
ไปแยกกูไปก็ได้ทิ้งกูว่านี่
อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่
จะปิดกล้องทำไมเนี่ย
อ้อมตามน้องตาม
มันอยู่ไหน
อ้อมซ้าย
เดี๋ยวสองใช่ไหม
เดี๋ยวปิดกล้องทำไม เออเปิดก็จบแล้ว
สี่ห้า ห้าเหลือสาม
หัว
ไปครับสอง
ส่งไปต้อง
จะวิ่งอ้อมอ้อมซ้ายกันไอ้แบบเฮ้ย เฮ้ยเป็นพอเป็น
มันตายมันตาย
วงเราได้เปรียบนะ
เหี้ยกูไม่โดนเลย
อยู่หลังนี่ วงเราได้เปรียบวงเราได้เปรียบ
โอ้ my god
เฮ้ยซอเยอะอย่าซอเยอะ
ตรงนี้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  ระวังระวังตรงนี้ระวังตรงนี้หลังหินหลังหิน
เคาะควยอะไรเจ็บขนาดนั้นวะนะ
AK ป่ะ ตัวนี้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 
ได้ปะ
โดนหัวโดนหัวโดนหัว
ไป
ตาย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยหนึ่งเลือดทางซ้ายทางซ้ายหมดยัง
มาชาร์จแล้วมาชาร์จแล้วมาชาร์จแล้ว เข้าซ้ายเข้าขวานะหนึ่งสองสาม เฮียเอ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้โหกูโดนไอ้ตัวนี้ยิงไอ้เหี้ยเฟรมไม่บอกว่าตัวทางซ้ายยังไม่ตายวะ
นั่นนั่นมันยืนก็โง่อยู่น่ะ
เนี่ยตัวซ้ายตายแล้ว
สวยสวยอีกตัวนึง
เดี๋ยวนะ
รอรอรอดัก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 
เฟรมไม่บอกตัวทางซ้ายตายแล้ววะ
<laughs> รอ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  ไม่ต้องไปไม่ต้องไปรอรอรอ
ไม่เล่นในบ้าน
ระวังหัวโผล่นะ เดี๋ยววงบีบมาทางเรา แข่งกันปั๊มยา ถ้ามันไม่โผล่นะถ้าโผล่ยิงเลย
กูมีบันรอเลยกายรอเลยรอเลย สู้ได้สู้ได้
สวย ยิงศพซ้ำ